สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาอัปเดตพอร์ตหุ้น EP ที่ 20 เดือนที่ 20สำหรับการสร้าง Passive Income จากหุ้น อัปเดตให้กับทุกคนฟังนะครับ ว่าตอนนี้พอร์ตหุ้นไทยของผมเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ EP นี้ผมมีการเพิ่มหุ้นเข้ามา 1 ตัว แล้วก็ได้มีการขายหุ้นในเดือนที่แล้วเนี่ยไปบางส่วนนะครับ ก็คืออาจจะมีตัวที่ขายแต่ว่าไม่ได้ขายทั้งหมดนะ แค่ขายแบบ take profit เฉยๆ ไม่ได้ขาย cut loss นะ <laughs> โอเค วันนี้ก็เลยจะมาอัปเดตให้กับทุกคนฟังนะครับ คลิปนี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะชี้ชวนชี้แนะ ให้นักลงทุนซื้อขายหุ้นตัวนั้นๆตาม เป็นเพียงการนำมาเล่าแชร์ประสบการณ์ในการลงทุนหุ้นไทยในการติดดอยหุ้น ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าใครมีข้อคำถามสงสัยหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจสามารถที่จะแนะนำเข้ามาได้เลย แล้วก็สำหรับใครที่อยากพูดคุยกันก็สามารถที่จะไป follow IG ได้นะครับ ก็ชื่อตามชื่อช่องเลย ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้มีผู้ติดตามแล้วเยอะมากๆประมาณ 46 คน แล้วก็ไม่มีใครยกเลิกติดตามด้วยนะ หลังจากที่เขากดติดตามมาแล้วก็ขอบคุณมากๆ ในช่วงที่ผ่านมา 1 เดือนที่แล้ว มันค่อนข้างเกิดเหตุการณ์ที่หลากหลาย แล้วก็เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับหุ้น EA เรื่อง ESG เรื่องผู้บริหารของ EA บริษัทจาก Market Cap แบบ 300,000 400,000 ล้านอย่างเงี้ย เหลือแค่หลักหมื่น จากที่เคยเป็นบริษัทแบบติดท็อป 10 ของประเทศไทยอ่ะขนาดใหญ่อย่างเงี้ยก็ลดลงมาเยอะมากๆ ก็สำหรับใครที่มีหุ้น EA แล้วถืออยู่ต้นทุนที่เยอะก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน เพราะว่าผมเองก็เคยดู EA เหมือนกันนะในช่วงนั้นเป็นช่วงที่เหมือนเพื่อนไปฝึกงานแหละแล้วก็ได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับหุ้น EA แต่ว่าตอนนั้นก็ไม่ได้มีการลงทุนอะไรเกี่ยวกับหุ้นเราอ่ะค่อนข้างที่จะดูปันผลของเขาแล้วมันดูแบบไม่ค่อยตรงกับนโยบายอย่างเงี้ยก็เลยเป็นจุดแบบเอ๊ะตรงนั้นแต่ก็เลยไม่ได้ลงทุนแต่ไหนแต่ไรมา ในช่วงที่ผ่านมาก็มีตอนนี้มีโอลิมปิกนะทุกคนถ้าใครดูกีฬาหรือว่าชื่นชอบอะไรก็ไปเชียร์นักกีฬาไทยกันได้ แล้วก็เดือนหน้านะครับอย่าลืมลงทะเบียนเงิน Digital Wallet 10,000 บาทกันนะจ๊ะ ช่วงที่ผ่านมาก็มีอะไรอีกอ่ะมี Gulf กับ InTouch ที่จะควบรวมกันนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าแบบเฮ้ย Advance จะโดนควบรวมเหรอ ก็ตกใจเหมือนกันนะ แต่จริงๆไม่ใช่ แต่ว่าเขาก็มีการตั้งโต๊ะรับซื้อหุ้น Advance ด้วยนะ แต่รับซื้อในราคา 216 ใครจะบ้าขายโหราคากระดานสูงกว่า 216 บาท แต่เหมือนตั้งมาเฉยๆแหละ ไม่ได้ต้องการที่จะซื้อ Advance แต่อย่างใด แล้วก็มาอัปเดตหุ้นในพอร์ตนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมามีข่าวอะไรเกิดขึ้นกับหุ้นตัวไหนบ้าง ข่าวแรกก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ การตัดหุ้นที่ซื้อคืนและก็ลดทุน จดทะเบียนนะครับ ก็เป็นของหุ้น TU นั่นเอง ในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเขาเรียกอะไรอะรับซื้อหุ้นคืนใช่ไหมก็คือจะไล่ซื้อหุ้นคืน เพื่อที่จะบริหารทางการเงินอะไรของเขาก็ว่าไปก็ใช้เวลาประมาณ 6 เดือน ในการซื้อคืนอะทั้งหมด 200 หุ้น แต่พอซื้อคืนและอยู่ดีก็บอกว่าจะขายหุ้นที่ซื้อคืนออกมา โดยขายเนี่ยใช้เวลาเพียง 7 วันเองนะทุกคนก็คือตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมถึงวันที่ 12 แต่ใช้เวลาซื้อตั้ง 6 เดือน สรุปก็คือ ไม่ได้ขายก็คือเป็นการ ตัดหุ้นที่ซื้อคืนแล้วก็ตัดเป็นลดทุนออกไปเนาะก็ประมาณคิดเป็นร้อยละ 4.19 ของทุนจดทะเบียน ก็เป็นผลดีต่อผู้ถือหุ้นของ TU แล้วกันเพราะว่าจะทำให้ EPS ของ บริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็อาจจะมีupside ของราคาเล็กน้อย หุ้นตัวต่อมาในพอร์ตนะครับที่มีข่าวก็จะมี Tisco ที่เพิ่งประกาศงบออกไปก็ถือว่าทรงตัวลดลง แต่ว่าสิ่งที่ ไม่ค่อยดีก็คือการตั้งสำรองของ Tisco ที่เพิ่มสูงขึ้น แต่ว่าหุ้น Tisco ก็ไม่มีการร่วงเยอะอะไรขนาดนั้น ต่างกับหุ้นของธนาคารหนึ่งอีกธนาคารของผมที่มีในพอร์ตก็คือ ธนาคาร KKP นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่ากำไรที่ออกมาเนี่ยลดลงไป 49% Q on Q แล้วก็ 45% year on year ถือว่าลดเยอะมากๆ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีสำนักไหนนักวิเคราะห์ โบรกไหนที่คาดการณ์ได้แม่นเลย อย่างน้อยก็มีใกล้เคียงแต่ไม่ได้แบบใกล้ขนาดนั้น ส่วนใหญ่ทุกคนก็คาดประมาณ 1,200 1,100 900 อย่างเงี้ย แต่ออกมาจริง 796 ก็เป็นเพราะว่า มีการตั้งสำรองที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ถึงร้อยละ 190% Q on Q ถือว่าเยอะมากๆ ทำให้กำไรในไตรมาส 2 ของ KKP เนี่ยออกมาค่อนข้างแย่มากๆ ก็ แนวโน้มในช่วงของครึ่งปีหลังก็คิดว่าน่าจะยังไม่ดีนะครับ ก็ต้องใช้เวลาอีกนานเลยแหละ แล้วก็ต้นทุนทางการเงินก็สูงขึ้น แต่สิ่งที่ดีก็คือบริษัทบริหารต้นทุนค่าใช้จ่ายเนี่ยได้ดีนะครับ ค่าเกี่ยวกับพนักงานการบริหารต่างๆ ถือว่าคุมได้ดี แต่ก็ต้องดูกันอีกยาวๆเลยก็คือรออย่างเดียวคือรอ ดอกเบี้ยลดเนาะอย่างน้อยมันก็มาสนับสนุนเป็นปัจจัยบวกของหุ้น KKP แล้วกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ส่วนตลาดทุนที่เขามีธุรกิจในส่วนเนี้ยก็ซบเซาลงไปจากที่ทุกคนน่าจะเคย อ่านข่าวผ่านๆบ้างแหละ ก็ KKP ก็ได้รับผลกระทบในส่วนนี้ไปด้วย จากกำไรที่ออกมาก็ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยร่วงลงเยอะมากๆ จากราคาแบบ 45 46 47 อย่างเงี้ยร่วงลงมาถึง 37 38 บาทนะครับ ก็เป็นผลมาจากกำไรในไตรมาส 2 ที่ออกมาไม่ค่อยดี แนวโน้มข้างหน้าก็น่าจะยังไม่ค่อยฟื้นตัว ส่วนสิ่งที่ดีก็มีผลขาดทุนจากการขายรถยึดที่ปรับตัวลดลงใน Q2 แต่ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ แล้วก็ลูกหนี้ในแต่ละชั้นของเขาก็ลูกหนี้ตกชั้นก็เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยทำให้ บริษัทเองเนี่ยมีความกังวลก็เลยตั้งสำรองที่เยอะขึ้นมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าผมจะมีการซื้อหุ้นเข้ามาเพิ่ม ซื้อแล้วก็จะ DCA ไปในทุกๆเดือนด้วย หุ้นตัวนั้นก็คือหุ้น BDMS บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน อย่างที่ทุกคนรู้จักกันในนามของโรงพยาบาลกรุงเทพที่มีสาขาเยอะมากๆ แล้วก็เป็นโรงพยาบาลเอกชนลำดับต้นๆเลยก็ว่าได้ แล้วก็จะมีเครือของเขาก็จะมีสมิติเวช เปาโล พญาไทนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนชื่อไปบ้างเนาะ แต่ก็อยู่ภายใต้ของ BDMS เนี่ยผมคิดไว้ตั้งแต่ต้นปีแล้วแหละ ถ้าใครได้ติดตามคลิปผมมาตลอดเนาะว่าจะมีการซื้อเข้ามาเก็บในพอร์ต แต่ในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการเก็บหุ้นตัวนี้เข้ามา แต่เพิ่งจะมาเก็บตัวนี้แหละ แล้วก็ในช่วง 30 กรกฎาคมที่ผ่านมา ผมได้มีการขายหุ้น Advance ออกไปทั้งหมด 9 หุ้นนะครับ เหตุผลที่ขายก็เพราะว่าจะ ลดพอร์ตของ Advance นะครับ เหตุผลอีกรอบนึงก็คือมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมา หมายถึงว่าราคามันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมา ทำให้ มูลค่าในพอร์ตเนี่ยมันอยู่ลำดับต้นๆ ก็เลยขายลดไปก่อนนะครับ เงินที่ขายของ Advance ก็จะได้มาประมาณ 2,034 บาทจุด96 สตางค์เนาะ แต่ว่ากำไรที่ได้มาจากการขายในรอบนี้ก็อยู่ที่ 147 บาท จากการขายของ Advance ในรอบนี้ก็จะเอาไปซื้อ BDMS ที่กล่าวมาเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ถ้าวันหนึ่ง Advance เขาปรับตัวราคาปรับตัวลดลงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเข้าไปซื้ออีกทีนึง แต่ในส่วนตัวผมคิดว่า Advance เนี่ยน่าจะราคาไม่ลงแล้วแหละ เพราะว่ามันเหลือแค่ 2 เจ้าเนาะ แล้วก็ถ้าเขาบริหารต้นทุนอะไรต่างๆได้ดีเนี่ย ราคาก็น่าจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่า ธุรกิจหนึ่งที่ดีแล้วก็กึ่งๆผูกขาดอะน่าจะผูกขาดไปแล้วแหละ หมดไปแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวหุ้นในพอร์ตต่อมาก็จะมาอัปเดตดัชนีเซ็ตในวันที่ 31 กรกฎาคม 2567 ระหว่างวันนะครับเซ็ตก็บวกมา 12 จุดเลย ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ 320 จุด ก็ถ้าเทียบกับเดือนที่แล้ว ปรับตัวมาแค่ 10 จุดเองทุกคนไม่เยอะเลยใช่ไหม หุ้นไทยไม่ไปไหนนะครับ นี่แหละไทยเราไม่เหมือนใคร ส่วนอันนี้ก็จะเป็นราคาหุ้นปิดตลาดในวันที่ 31 กรกฎาคม ก็จะเห็นว่า Advance มีการปรับบวกขึ้นมาถึง 234 ถ้าย้อนกลับไปเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมว่าผมขายไป 9 หุ้นในวันที่ 30 เมื่อราคา ตอนนั้นราคา 226 บาท พอขายปุ๊บอะมันเด้งใส่หน้าเลย คือมันเป็นอย่างเงี้ยทฤษฎีนะยังใช้ได้จริงนะ คือขายปุ๊บก็แล้วก็เด้ง คือถือมาประมาณ 1 ปีกับ 6-7 เดือนอะไม่เคยขาย แต่พอขายปุ๊บโหราคาเด้งขึ้นไปจาก 226 เป็น 234 กูจะบ้า วันนี้หุ้นในพอร์ตทุกตัวก็แทบจะบวกเขียว แล้วก็มีแค่ KKP ที่ ไม่บวกไม่ลบนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม BDMS มาอย่างที่บอกไป หุ้นที่ซื้อเพิ่มในรอบนี้วันที่ 31 กรกฎาคมก็จะมี TVO ซื้อในราคา 20 บาทจุด40 สตางค์ทั้งหมด 2 หุ้น แล้วก็ TVO อีก 20 หุ้นในราคาเท่ากันก็คือ 20 บาท 40 สตางค์ ตัวถัดมาคือ PTT ซื้อในราคา 32.25 ทั้งหมด 9 หุ้น ถัดมาคือราชซื้อในราคา 27.75 ซื้อไปทั้งหมด 7 หุ้น ถัดมาคือ TU ซื้อในราคา 14.60 ทั้งหมด 30 หุ้น ตัวถัดมาคือ LH ซื้อในราคา 5 บาท 70 สตางค์ทั้งหมด 100 หุ้น KKP ซื้อในราคา 39 บาททั้งหมด 11 หุ้น แล้วก็ BDMS ซื้อในราคา 26.50 ทั้งหมด 100 หุ้น รวมมูลค่าที่ซื้อในรอบนี้ 5,028 บาทกับอีก 71 สตางค์ ส่วน 2,000 กว่าบาทเนี่ยก็มาจากการขายหุ้น Advance เพื่อที่จะเอามาซื้อ BDMS เข้าไปในรอบนี้ มาถึงในช่วงสุดท้ายคือการอัปเดตพอร์ตหุ้นหลังจากปิดตลาดไปแล้ววันที่ 31 กรกฎาคมปี 67 ตัวแรกที่มีในพอร์ตคือ Advance ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 22 หุ้นจากเดิมที่มี 31 หุ้นเพราะว่าขายไป ตอนนี้บวก 10.38% ก็ถือว่าปรับบวกขึ้นมาเยอะมากๆจากงบที่คาดว่าจะออกมาดี แล้วก็จากการที่ Gulf กับ Intouch จะควบรวมกัน ถัดมาคือหุ้น BDMS มีอยู่ทั้งหมด 100 หุ้น ตอนนี้ก็ติดลบไป 1.11% ก็ถือว่าไม่ได้ลบอะไรนะครับ ถัดมาคือ Home Pro ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 100 หุ้น ติดลบไป 2.32% แหมพอร์ตแม่งแดง <laughs> แดงกันจังเลย ถัดมาคือ KKP ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 151 หุ้น ราคาตลาดอยู่ที่ 38 บาท 50 สตางค์ ติดลบไปเยอะสุดในพอร์ตเลย ลบ 26.64% จากเดือนที่แล้วเนี่ย ลบแค่ 12% ก็เป็นผลมาจากงบไตรมาส 2 ที่ออกมาแย่มากๆ แล้วก็ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถัดมาก็เป็นหุ้น LH ตอนนี้มีทั้งหมด 1,104 หุ้นติดลบไปเป็นรอง KKP คือ 24% ถัดมาคือหุ้น PTT ตอนนี้มี 156 หุ้นติดลบ 4.53% ถัดมาคือราช ตอนนี้ติดลบไป 17% ก็ถือว่าติดลบลดลงจากเดือนที่แล้ว ตัวถัดมาคือ Tisco นะครับ คลิปที่แล้วเนี่ยคนถามถึง Tisco เยอะมากว่าทำไมถึงจะขายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขายเนาะ แต่ถ้ามันขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็อาจจะเทคขายออกมาก่อน ตอนนี้บวกอยู่ที่ 2.04% ถัดมาคือ TU ตอนนี้มีอยู่ 417 หุ้น ตอนนี้ติดลบอยู่ 0.65% แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ TVO ตอนนี้มีอยู่ 266 หุ้นติดลบไป 9.84% ถือว่าช่วงนี้ก็จะมี LH กับ KKP ที่มีต้นทุนในพอร์ตเนี่ยเยอะ สัดส่วนในพอร์ตก็เยอะ แต่ติดลบก็ถือว่าเยอะ ก็เลยทำให้พอร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะติดลบเยอะพอสมควร ตอนนี้ต้นทุนที่เติมเข้าไปก็คือ 50,264 บาทกับอีก 8 สตางค์ ส่วน Market Value ก็คือ 44,654 บาทกับอีก 65 สตางค์ พอร์ตติดลบไปทั้งหมด 5,609 บาท 43 สตางค์ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 11.16% นับเป็นสถิติที่ติดลบเยอะที่สุดในพอร์ตนะครับ ก็คือ 11.16% เยอะสุดๆ เท่าที่เคยทำการ DCA มา เป็นผลมาจาก LH กับ KKP นั่นแหละ <laughs> เพราะว่าติดลบเยอะ แล้วก็มีสัดส่วนในพอร์ตเยอะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเดตพอร์ตหุ้นใน EP นี้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาแนะนำติชมกัน ก็ถือว่าผมอ่านครบทุกคอมเมนต์แหละ แล้วก็พยายามเก็บมาวิเคราะห์ต่างๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย